ทิศทางดวงชะตาของชาวพิจิกในช่วงครึ่งหลังตุลาคม ดาวลาภผลยังมีกำลังที่ดีอยู่นะคะ รวมทั้งในเดือนนี้มีดาวราหูขยับย้ายเข้าสู่ภพเรือนปุตตะของชาวพิจิกนะคะ ในภาพรวมจะส่งผลอย่างไรบ้างไปอัปเดตกันได้ในคลิปนะคะ ท่านใดที่ทราบลัคนาราศีของตนเองและเป็นลัคนาพิจิกรับฟังได้เลยนะคะ รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า พฤศจิกายนถึง สิบสี่ ธันวาคมก็รับฟังได้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามไว้แล้วนะคะ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามช่อง Hora59 ไว้นะคะ ดวงดาวนะคะในช่วงครึ่งหลังตุลาคมนะคะ มีดาวขยับย้ายหลายดวงนะคะ รวมทั้งดาวราหูนะคะที่มีการย้ายภพเรือนในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ ดาวราหูของชาวพิจิกนะคะ จะย้ายออกจากภพเรือนอรินะคะ ก็คือภพเรือนแห่งอุปสรรคปัญหาการแบกรับนะคะ เข้าสู่ภพเรือนปุตตะนะ เป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับการริเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ เรื่องของบุตรหลานบริวารนะ รวมทั้งเรื่องของการลงทุนต่างๆได้นะคะนี้นะคะ ดาวราหูเมื่อย้ายเข้าสู่ภพเรือนปุตตะนะคะ ก็จะไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับภพเรือนตรงข้ามก็คือภพเรือนเรื่องของลาภผลนะคะสำหรับราหูของชาวพิจิกเป็นเจ้าเรือนพันธุนะ ก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องครอบครัวนะคะ เรื่องญาติพี่น้องนะ เรื่องของสินทรัพย์บ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ เรื่องสวนไร่นาต่างๆนะคะ ย้ายภพเรือนเข้าสู่ภพเรือนปุตตะนี้เป็นเวลา สิบแปด เดือนนะ หรือ หนึ่ง ปีครึ่งนะ ดังนั้นก็ก่อเกิดเรื่องของการขยับขยายนะ เรื่องเกี่ยวข้องกับที่ดินก็ได้ เรื่องเกี่ยวข้องกับบ้านช่องบ้านเรือนนะ รวมทั้งเรื่องของการไปมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องภาระเลี้ยงดูนะคะ หรือมีบริวารมีลูกหลานที่เป็นสมาชิกใหม่ในครอบครัวนะคะ มีการลงทุนเกิดขึ้นนะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของสินทรัพย์ที่ถือครองไว้นะ ไม่ว่าจะเป็นการกลับไปรีโนเวทไปทำให้ดีขึ้นเพื่อนำไปสร้างผลประโยชน์ผลกำไรนะคะ หรือว่าเรื่องของการจะซื้อจะขายทำธุรกรรมนะ ก็อาจจะเป็นช่วงหนึ่งปีครึ่งนะคะ ที่จะไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องเหล่านี้มากนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ ดาวราหูย้ายออกจากภพเรือนอรินะ ก็ความหมายก็ต้องดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ดังนั้นเรื่องของภาระครัวเรือนนะคะ เรื่องของการมีปัญหาเกี่ยวกับเครือญาติครอบครัวก็ถือว่าจะอยู่ในสภาวะที่ค่อยๆคลี่คลายไปนะคะอาจเป็นสภาวะในช่วง หนึ่ง ปีครึ่งหรือ สิบแปด เดือนนะคะ ที่สามารถเคลียร์หนี้บางอย่างเกี่ยวข้องกับเรื่องสินทรัพย์ออกไปได้นะคะ หรือบางคนมี solution ดีๆนะ เรื่องของทางออกในเรื่องของหนี้สินก้อนใหญ่ที่เป็นอยู่นะคะสำหรับเมื่อดาวราหูย้ายออกจากภพอริหนึ่งดวงนะคะ ก็จะเหลือดาวพฤหัสที่ยังคงอยู่ในภพเรือนอริของชาวพิจิกนะคะ ดังนั้นดาวพฤหัสเนี่ยเป็นตัวแทนเรื่องเงินทองนะคะ เรื่องการลงทุนเรื่องของภาระเลี้ยงดูนะ หรือว่าเรื่องของบุตรหลานบริวารการริเริ่มลงทุนอะไรใหม่ๆได้นะคะ เมื่อยังอยู่ในภพเรือนนี้นะคะชาวพิจิกนะคะ ยังคงอยู่ในสภาวะเรื่องการแบกรับทางการเงินนะ หรือยังมีเรื่องของสิ่งที่ต้องจัดการจัดแจงเกี่ยวข้องกับภาระเลี้ยงดูทั้งอาจจะอยู่ในช่วงการใช้จ่ายอย่างต่อเนื่องนะ เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการลงทุนการบุกเบิกอะไรใหม่ๆนะคะ จนถึงประมาณเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ที่ดาวพฤหัสจะยกย้ายออกจากภพอริด้วยนะคะ รับดาวพฤหัสนะคะ จะมีการขยับย้ายในปี สอ องพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เข้าสู่การเล็งลัคนาชาวพิจิกนะคะ ไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะ ดังนั้นในภาพรวมภาพกว้างนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ เมษายนไปแล้วนะคะ ชาวพิจิกก็จะมีดาวใหญ่ที่เดินออกจากภพเรือนอริทั้งสองดวงเลยนะคะ จึงถือเป็นช่วงจุดเปลี่ยนทางการเงินนะคะ เนื่องจากดาวที่ส่งผลสำคัญนะกับเรื่องของการเงินนะคะ รวมทั้งเรื่องของสินทรัพย์ครอบครัวนะคะ เข้าไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ดาวพฤหัสเมื่อเกี่ยวข้องกับตัวตนสัมพันธ์โดยการเล็งลัคนานะคะ ชาวพิจิกก็จะมีโอกาสเรื่องเงินทองดีขึ้นนะคะ เรื่องผู้สนับสนุนเกื้อหนุนทางการเงินนะ รวมทั้งเรื่องของหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาหรือแม้แต่คู่ครองนะ มาเกื้อหนุนทางการเงินมากขึ้นนะคะ ซึ่งก็ส่งผลดีนะ เพราะว่าจะทำให้ชาวพิจิกเนี่ยมีความคล่องตัวทางการเงินหรือภาระแบกรับทางการเงินที่เริ่มมีทิศทางในการหาทางออกได้นะคะ ในช่วงเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนะคะ สำหรับดวงชะตาของชาวพิจิกในระยะเวลาใกล้นี้นะคะ ก็คือ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ จะมีดาวไปรวมกันอยู่ในภพเรือนวินาศหลายดวงนะคะ ดาวที่ยังมีกำลังดีอยู่นะคะ ก็คือดาวลาภผลนะคะ ดาวลาภะนะคะ ก็คือดาวพุธนั่นเองนะคะ ดาวพุธยังคงมีกำลังที่สูงและแรงอยู่นะ เมื่อไปอยู่ในภพเรือนวินาศนะคะ ส่งผลชาวพิจิกนะคะ ก็มีลาภผลจากเรื่องของทางไกลเรื่องต่างแดนต่างประเทศนะ โดดเด่นมากโดยเฉพาะเรื่องของงานออนไลน์งานที่เราทำเบื้องหลังนะคะ หรือช่วงนี้มีโปรเจกต์อะไรเกิดขึ้นแบบลับๆทำส่วนตัวนะ ส่งผลดีในเรื่องช่องทางการได้เงินได้ผลประโยชน์แบบส่วนตัวเกิดขึ้นนะคะ มีโชคลาภเกี่ยวเนื่องกับเรื่องมรณะได้นะ แบบคาดไม่ถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางต่างประเทศนะคะ เรื่องของอะไรที่เสียไปแล้วนะ บางทีก็ได้กลับมานะคะ เรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับทรัพย์มรดกพินัยกรรมของเก่าของเดิมนะคะ รวมทั้งอะไรที่เป็นเรื่องในอดีตนะ บางทีก็ย้อนกลับมาเป็นผลประโยชน์ให้กับชาวพิจิกนะคะ อย่างไรก็ดีภพเรือนวินาศนะคะ เป็นภพเรือนที่กึ่งดีกึ่งเสียนะ ข้อเสียก็มีด้วยนะคะ ก็คืออาจจะเก็บลาภผลนั้นไว้ไม่ค่อยอยู่นะคะ มีค่าใช้จ่ายนะคะ หรือเรื่องเบียดบังลาภผลทางการเงินนะ แบบที่ไม่ได้คาดคิดไว้นะ เช่นรายจ่ายด่วนๆนะคะ เรื่องของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า อย่างไรก็ดีนะคะ ดาวพุธมีกำลังดีในภพเรือนวินาศก็เหมาะสมกับเรื่องของการติดต่อในเชิงลับนะคะ การติดต่องานหรือทำงานในลักษณะเตรียมตัวเพื่อรอวันเปิดตัวนะคะ หรือว่าเรื่องของการงานที่เป็นลักษณะค้นคว้าวิจัยเก็บข้อมูลต่างๆนะคะกับดาวเรื่องงานในเดือนนี้นะคะ เป็นดาวอาทิตย์นะคะ มีกำลังน้อยที่สุดในรอบปีในภพเรือนวินาศนะคะ ส่วนหนึ่งก็อาจจะระมัดระวังความผิดพลาดทางการงานนะ เรื่องของการแก้ไขหรืออุปสรรคทางการงานที่เกิดขึ้นนะ โดยที่เราอาจจะไม่คาดคิด ช่วงนี้นะคะ ประกอบกับดาวตัวตนของชาวพิจิกนะคะ ที่มีกำลังเป็นประนะคะ มีกำลังลดลงกว่าเดือนที่แล้วที่ผ่านมานะ ส่งผลเรื่องของพละกำลังวังชาไม่ค่อยเสถียรนะคะอาการอ่อนล้าอ่อนแรงหรือว่าหมดไฟหรือว่าเบื่อเบื่อกับสิ่งที่กำลังเผชิญหรือรับผิดชอบอยู่ช่วงนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ เนื่องจากดาวประจำตัวในเดือนนี้ มีกำลังไม่ค่อยเข้มแข็งนะคะสำหรับเรื่องเงินเงินทองทองของชาวพิจิกเดือนนี้นะคะ ดาวการเงินยังคงถอยองศานะถือว่าเรื่องเงินเงินทองทองยังมีแหล่งรายได้หาเข้าได้นะคะ ในขณะเดียวกันระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายในเชิงย้อนหลังนะเรื่องของการมีบิลย้อนกลับมาเก็บนะคะ หรือว่าเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายบุตรหลานบริวารหรือเรื่องของภาระเลี้ยงดูนะคะก็ดีหากมีเรื่องของปัญหาทางการเงินการทองช่วงเวลานี้นะคะ ดาวสื่อสารไปอยู่ในภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหานะก็เหมาะกับเรื่องของการผ่อนผันการขอประนีประนอมการยืดเยื้อเวลาการชำระต่างๆได้นะคะสำหรับบรรยากาศครัวเรือนของชาวพิจิกนะคะ เดือนนี้ดาวที่ขยับย้ายก็คือดาวราหูนะคะ เกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องครอบครัวของชาวพิจิกนะคะ เมื่อเดินออกจากภพอรินะส่วนหนึ่งก็คืออาจจะมีรายจ่ายมาก่อนหน้านี้นะเนื่องจากเป็นอิทธิพลของดาวราหูที่ถีบตัวออกจากภพเรือนอรินะคะสำหรับหลัง สิบเจ็ด ตุลาคมไปนะถือว่าดาวพันธุของชาวพิจิกจะอยู่ในขอบเขตของเรื่องการลงทุนนะคะ เรื่องของการก่อเกิดอะไรใหม่ๆนะหรือว่าเป็นเรื่องของการได้ลาภได้ผลนะจากเรื่องของสินทรัพย์เกิดขึ้นนะคะ ปัญหาการแบกรับต่างๆเกี่ยวข้องกับเรื่องของเครือญาตินะหรือว่าครอบครัวก็มีเหตุให้ต้องทุเลาเบาบางนะหรือมีเหตุให้มันมีทิศทางออกที่ดีกว่าเดิมนะคะสำหรับชาวพิจิกที่อยู่กับหมู่เพื่อนหรือสังคมนะคะหรือเป็นโสดนะถือว่าดาวเสาร์นะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงนะที่ถอยองศามานานนะคะเรื่องของการทำงานในเชิงเป็นกลุ่มเป็นทีมนะหรือมี connection มากๆก็จะกลับมาดีขึ้นในช่วงปลายตุลาคมไปนะเหมาะกับเรื่องของการขยับขยายทางแวดวงนะเรื่องของการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มนะคะก็จะกลับมาคืบหน้านะคะสำหรับเรื่องการคบหาความรักความสัมพันธ์นะคะถือว่าดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องคู่ครองนะเรื่องของเพศตรงข้ามบ้างเรื่องของการคบหาต่างๆเนี่ยมีความผิดปกติมาตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมนะคะจะเริ่มเดินหน้าในวันที่เก้าตุลาคมนะดังนั้นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะมีความขยับเคลื่อนไหวนะแต่ว่าอาจจะยังไม่สมดังใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเนื่องจากก็ยังไปเล็งกับดาวคู่เสี้ยนศัตรูอยู่ดีนะคะ เรื่องสุขภาพของชาวพิจิกนะคะช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องของอาการปุบปับฉับพลันในเชิงของแพ้อากาศนะคะเรื่องของการแพ้ฝุ่นแพ้อาหารนะคะเรื่องของพละกำลังวังชากำลังใจช่วงนี้นะก็อาจจะมีพร่องไปบ้างนะเนื่องจากดาวประจำตัวนะคะมีกำลังเป็นประประก็คือบางวันก็ดีนะบางวันก็ขยันขันแข็งในขณะที่บางวันก็รู้สึกขี้เกียจนะหรือว่าอยากจะหยุดพักนะหรือไปทำอะไรที่ชื่นชอบสนใจมากกว่าเรื่องของหน้าที่การงานประจำนะคะรวมทั้งเรื่องของอาการเบื่อท้อเซ็งกับชีวิตในช่วงนี้ก็อาจจะมีแวบๆมานะเนื่องจากดาวประจำตัวถือว่ากำลังไม่ค่อยดีนะคะสภาวะที่เกิดขึ้นชั่วคราวนะคะเนื่องจากดาวเหล่านี้ก็เป็นดาวที่เดินกันในรายเดือนนะคะสำหรับในช่วงนี้นะคะก็ถือเป็นช่วงเวลาที่จะมีการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวนะคะก็คือบางดวงเนี่ยที่ถอยหลังมานานก็จะมีการเริ่มขยับเดินหน้านะคะในขณะที่ดาวคู่เส้นศัตรูนะก็ยังคงปะปนอยู่ในดวงชะตาของทุกราศีนะคะก็ถือเป็นสภาวะที่เรื่องราวในชีวิตบางอย่างก็ดูเหมือนมันยังไม่นิ่งนะคะบางอย่างที่ มีปัญหานะมันก็เปลี่ยนแปลงพลิกแพลงไปได้อีกนะคะ เนื่องจากดวงดาวช่วงนี้ก็มีการวิปริตหลายดวงนะคะ ฝากข่าวสารถึงกัลยาณมิตรชาวพิจิกนะคะ ท่านใดที่รู้สึกอุปสรรคเยอะนะหรืออยากทำบุญส่งให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเรานะคะ ให้เรื่องราวต่างๆนะคะ มีทิศทางเป็นไปในทางที่ดีนะเรื่องของการสร้างผลบุญด้วยการบริจาคการให้ทานนะคะ ผู้สนับสนุนช่องของเราก็เป็นสะพานบุญนะให้ชาวพิจิกได้ทำบุญได้โดยง่ายโดยสะดวกนะคะ ช่วงเวลานี้ก็มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากชาวพิจิกนะคะ
สิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะหรือคุณได้แวะเวียนผ่านมาได้ยินได้ฟังนะคะผ้าดิบสำหรับบริจาคนะคะจากราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะพิเศษสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปนี้เพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะเป็นผ้าขนาดพิเศษนะเรียกว่าเหมาะสำหรับเรื่องของการทำบุญเสริมดวงเสริมชะตานะคะหรือใครอยากจะทำบุญวันเกิดนะหรือว่าต้องการเป็นผู้ให้เฉยๆนะคะสามารถที่จะให้ทางแอดมินนะคะส่งต่อให้กับกู้ภัยมูลนิธิได้นะคะเป็นสะพานบุญให้หรือว่าให้จัดส่งไปที่บ้านของคุณนะเพื่อไปบริจาคเองก็ได้นะคะ วิธีการสั่งซื้อนะคะก็คือแอดไลน์ แอท บี โอ เอ็น ห้าเก้า นะคะมีเครื่องหมายแอดด้วยนะคะแล้วก็แจ้งว่ารับกี่ชุดนะชุดเดียวก็ได้นะคะเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะคะที่ทางกู้ภัยมูลนิธิก็ใช้ในเรื่องของการห่อหุ้มร่างผู้เสียชีวิตนะคะหรือใช้ในการเคลื่อนย้ายนะคะการปกคลุมหุ้มห่อนะจุดที่ไม่สวยงามหรือไม่เรียบร้อยนะคะท่านใดสนใจนะคะก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามได้นะคะขอให้ทุกท่านนะคะที่ได้รับฟังคลิปนี้นะขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านนะคะได้หยิบจับเงินทองก้อนใหญ่เกิดปาฏิหาริย์ทางการเงินนะคะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นโดยฉับพลันนะคะ